สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่างตรง จากสูตร A บวกสูตร B บวกสูตร C รวมสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สูตร A บวกสูตร A บวก B บวก C ที่ผ่านมา สูตร A ก็ได้มาตอนนี้ อี พี ที่สิบหกเนาะสูตร A สิบล่างสี่สูตรในล่างสี่สูตร นี่มีสูตร A มีสูตร B สูตร C A B C รวมสูตร ครับ มารวมที่สูตรที่เยอะสุดรวมกันแล้ววันนี้สูตรถือว่าเป็นตัวเด่นแล้วกันนะครับ ตัวแรกตรง A บวก C ศูนย์มีกี่ตัว ศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดตัว หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดตัว สองมี หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ตัว สามมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัว สี่มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดตัว ห้ามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัว หกมีหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว เจ็ดมี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด ตัวแปดมีหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดตัว เก้ามีหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดตัว สิบล่าง เด่นสุดมัดดวงห้ากับหกเนาะ เก้าตัว เกือบเต็มสิบนะ มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยร่วมสูตร <coughs> ศูนย์มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัว สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าตัว สามมีหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดตัว สี่มี หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดตัว ห้ามีหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดตัว หกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ตัว เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดตัว แปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว เก้ามีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดตัว เด่นสุดหน่วยล่างคือสอง หก แปดนะไม่เอาตัวรองถ้าตัวรองก็จะเป็น ตัวที่ชั้นแปดสูตรตัวรองนะ จะเอาเด่นสุด มัดดวงเลยนะครับวันนี้ สิบล่างก็จะได้ ล่างเด่นสุด ห้ากับหก หน่วย ไม่ล่างเด่น เด่นสุด สองหก แปด สองหกแปด คู่ได้ดังนี้ เป็นสูตรแบบวัดดวงสามสูตรชน สูตร A B C สองสามหกจะได้หกชุดนะครับ ห้าสองห้าหกห้าแปดสูตรนี้เนาะจะเป็น ห้าสอง ห้าหกแล้วก็ ห้าแปดแล้วก็ หกสอง หกหก หกแปด เห็นแต้มล่าง หาตัวชนให้มันในน้อยชุด แต้มล่างวัดดวงมาที่ หนึ่งกับสี่ แต้มล่าง เน้นล่างสองสูตร เน้นล่าง สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า กับ สามสี่ห้าเก้า จับแต้มก่อนแต้มหนึ่งกับแต้มสี่ แต้มหนึ่งก็คือ แต้มเจ็ดแต้มหนึ่ง นี่แต้มรองเนาะ แต้มสี่ แต้มเด่นสุด นี่ชนแต้ม เด่นสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า สามสี่ห้าเก้า สามสี่ห้าเก้า เด่นสุด ชนสามสูตรแต้มหนึ่งสูตรเด่นล่างอีกสองสูตรมี ตัวนี้ สำหรับสูตรรวม เด่นรองสองจุดไม่ไม่ชนแต้มเด่นนะอันนี้จะเป็นแต้มรองนะเจ็ด สองสามหกเจ็ดเป็นชนแต้มรอง นี่เด่นสุด ตรงนี้เด่นรอง พิจารณาตัวรอง เด่นสุดชุดเดียวสำหรับสูตรนี้ เด่นรองสองชุดนี้ อันนี้ไม่เด่นนะไม่ชนเด่น ไม่ชนเด่น นี่ไม่มีหก ไม่ชนเด่นและไม่ชน ไม่ชนแต้มเด่น อ่อนกำลังอ่อนกำลังไม่อ่อนกำลัง สรุปชุดนี้แล้วก็สองชุดนี้สำหรับสูตรนี้เนาะ จากช่องสูตร หวยไทยฟรี หนึ่งพฤศจิกายน หกเจ็ด ล่างตรง รวมสูตร A บวกสูตร B บวกสูตร C ก็คำนวณได้แล้วตามนี้นะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกเอาชุดนั้นตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากคลิปนี้ก็จะสรุป ล่างอีกอีกทีหนึ่งรวมสูตรทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ